เชิญครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับ ผมสมบัติศรีสุรินทร์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทยครับ ก็ตามที่ท่านกรรมการผู้จัดการของธนาคาร เอส เอ็ม อี T-Bank ได้ แจ้งต่อพวกเราถึงผลงานดำเนินการแล้วก็ตอบคำถามไปเบื้องต้นเนี่ย อันที่จริงผมก็ในฐานะที่เป็นกรรมาธิการการเงินการคลังก็คงได้เคยคุยกับท่านอยู่หลายครั้งแล้ว ก็เห็นความสำคัญแล้วก็บทบาทที่สำคัญของธนาคาร เอส เอ็ม อี T-Bank เนี่ยเพราะว่าท่านก็อยู่ในหมวดที่ในช่วงนี้เป็นตัวสำคัญ ในอันที่จะช่วย เอส เอ็ม อี แล้วก็ช่วยพวกผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยต่างๆให้ให้มีโอกาสลืมตาอ้าปากได้ สมกับตามที่เป็นวัตถุประสงค์ที่จัดตั้งขึ้นมา ทีนี้ก็ก็มีเรื่องที่ อยากจะ ให้ท่านตอบสั้นๆง่ายๆในที่ประชุมนะครับเพราะว่าในฐานะผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ได้ยินได้ฟังคำ คำบ่นซึ่งบางอย่างเนี่ย ก็รู้ดี ว่ามันมันเป็นเรื่องที่ต้องชี้แจงแต่บางทีในฐานะผู้แทนราษฎรเนี่ยจะชี้แจง แทนท่านก็คงจะชี้แจงไม่ได้ก็คงอยากจะถามเพื่อให้ท่านชี้แจงในในที่ประชุมแห่งนี้ มันจะได้เรคคอร์ดเอาไว้แล้วก็กลายเป็นว่าท่านจะได้มีโอกาสตอบด้วยตัวเองคำถามแรกก็คือว่า บทบาทของท่านเนี่ยดีนะครับแต่บางที ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมักวิจารณ์กันว่า ทำงานค่อนข้างจะล่าช้า บางทีเนี่ยในเรื่องของการ ที่ กระทรวงการคลังหรือรัฐบาลเนี่ยมี มี นโยบาย บอกให้ลดภาระดอกเบี้ยตามโครงการต่างๆที่จะเป็นการ แก้ไขปัญหาเรื่องโควิดเนี่ย ก็จะได้ยินจากพี่น้องประชาชนบ่นกันเรื่อยๆว่าการ พิจารณาเพื่อลดดอกเบี้ยค้างชำระต่างๆของ เอส เอ็ม อี Bank นั้นนะเป็นไปโดยล่าช้า อันนี้ก็ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นจริงแค่ไหนหรือมันเป็นอุปสรรคอะไรไงก็ยังอยากจะขอให้ท่านได้มีโอกาสตอบในที่ประชุมแห่งนี้เพื่อจะได้เป็นที่รับรู้ของของประชาชนด้วยกัน อันที่สองก็คือว่า ก็มักจะมีคำพูดอีกเหมือนกันว่าการพิจารณาของ เอส เอ็ม อี เนี่ยเห็นท่านมีโครงการต่างๆตามที่ท่านได้ชี้แจงไปเมื่อกี้นี้นะครับทั้งเป็นโครงการของธนาคารเอง และเป็นโครงการของรัฐซึ่งธนาคารรับดำเนินการเนี่ยแล้วก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบ แต่ว่า มาเป็นเป็นโครงการที่ดีทั้งนั้นแหละครับแต่ข้อข้อข้อที่เขาติงกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าการพิจารณาของท่านเนี่ยเป็นไปโดยล่าช้า โดยมากแล้วจะติดอยู่ที่ฝ่ายวิเคราะห์ของท่านแหละครับติดอยู่ที่วิเคราะห์ใช้เวลา นาน แล้วบางอย่างบางเรื่องเนี่ยมันควรจะทำได้เสร็จเร็วก็ก็ทำค่อนข้างจะช้า ก็ไม่ทราบเหตุผลประการใดนะครับอาจจะขอให้ท่านช่วยช่วยชี้แจงในที่ประชุมด้วยจะได้เป็น เป็นเป็นเรื่องที่ประชาชนโดยทั่วกันเขาจะได้รู้ว่ามันเกิดจากอะไร เรื่องที่สามก็คือว่า เรื่องที่ พวกเรา ในฐานะผู้แทนราษฎรเนี่ยเราก็พูดกันอยู่ในที่ประชุมสภาแห่งนี้บ่อยๆถึงเรื่อง เงื่อนไขที่ผ่อนปรนเพราะว่าในช่วงนี้เมื่อมีเศรษฐกิจที่ กำลังมีปัญหา มีทั้งเรื่องเงินฝืดมีทั้งเรื่องเงินเฟ้อมีทั้งเรื่อง ที่ต้องการความช่วยเหลือของธนาคารเนี่ย ฉะนั้นบางทีบางอย่างเนี่ยมันก็ต้อง อาศัยความเข้าใจกันความรู้ซึ่งผมเชื่อว่า เอส เอ็ม อี Bank เนี่ย มีมีบุคลากรที่เข้มแข็งแล้วก็มีเจตนาที่ดีมีความเข้มแข็งแต่ดูเสมือนว่าการจะ พิจารณาต่างๆเนี่ยจะติดโดยเงื่อนไขอาจจะเป็นเพราะว่าท่านก็ต้องระวังหลายๆเรื่องอยากจะขอให้ท่านช่วยตอบเราในที่นี้ว่าท่านติดปัญหาอะไรบางทีเรื่องเงื่อนไขต่างๆที่ควรจะ แก้ไขช่วยเขาได้อะไรเนี่ยท่านท่านมีปัญหาอะไรทั้งหมดที่ผมถามมาเนี่ยนะด้วยความปรารถนาดีต้องการให้ธนาคารแห่งนี้เป็นที่พึ่งของคน เอส เอ็ม อี คนรากหญ้า แล้วก็เป็นเป็นเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ได้ก่อตั้งขึ้น แล้วก็ดูแล้วว่าดูดูเหมือนกับว่าตามวัตถุที่ประสงค์ที่ตั้งขึ้นเนี่ย มันจะเป็นความหวังของคนในประเทศทีเดียวแหละครับฉะนั้นก็ใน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 สิ่งนี้มันมีคำพูดคำหนึ่งที่ผมอยากจะพูดไว้ตรงนี้เผื่อท่านจะ เอาไปเป็นข้อคิดเพราะคำพูดของผมอยากจะพูดว่าธนาคาร เอส เอ็ม อี D Bank เนี่ย คำว่า D เนี่ยหมายถึง Development Bank แต่บางทีหลายคนเนี่ยท่านทำงานล่าช้ามาก บางคนเขาก็ไปพิจารณาท่านว่าโอ้ ไปทำงานไปถ้าไปขอสินเชื่อไปทำทำงานกับ เอส เอ็ม อี เนี่ยกว่าจะได้เงินก็ธุรกิจที่ลงไปก็ก็เสียหายหมดแล้วทำไปเป็นปีกว่าจะพิจารณาสินเชื่อเสร็จกว่าจะอนุมัติโครงการเนี่ย มันก็ก็ บางคนก็บอกว่าถั่วสุกงาก็ไหม้ก่อนหรือไม่งั้นก็กว่าจะได้อนุมัติเงินก็เจ๊งกันไปก่อนแล้ว บางทีเขาบางแห่งเขาก็เลยเรียกว่า เอส เอ็ม อี Destructive Bank โอ้อันนี้ฟังแล้วไม่ดีเลยวันนี้จึงขอให้ท่านได้มีโอกาสในพูดที่ตรงนี้พูดในในสภา พวกผมจะได้นำสิ่งที่ท่านได้ชี้แจงเนี่ยไปชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ดีต่อกันและ จะทำให้ท่านสามารถทำตัวเป็นธนาคารที่เป็น ความหวังของคนรากหญ้าต่อไปขอขอบคุณครับ